สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้ากดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแม่เก๋ไว้นำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่านั่นล่ะค่ะ จั่งที่เห็นเลยเลี้ยงงัวจ้า มื้อนี้ได้หญ้าเนเปียเนาะค่ะ ไปเอาหญ้าเนเปียมันก็ทรงสิแบบว่าอยากใหญ่ก็ใหญ่บ่สุดแหมค่ะ เพราะว่าฝนมันบ่ตกลงมาให้ มันก็เลยกระเทินแบบว่าอ่อนแหน่แก่แหน่เนาะค่ะ เอามาให้งัว ถึงจะเอามาฮอดคอกงัวก็ได้ยกให้งัวแบบนี้เลยค่ะบ่ต้องสีเนาะค่ะ ยกให้เพิ่นเลย ตัดให้แล้วก็เอาใส่ในห้างให้เพิ่นกินไปโลดบ่ต้องไปเสียน้ำมันบดหรือว่าสีให้เพิ่นเพราะว่าหญ้ามันบ่บ่แก่แหมค่ะ มันก็ตัดให้กินได้เลยเบิ่งงัวแม่ใหญ่ท้องใหญ่ มื้อวานเนาะค่ะสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่างัวคอกแม่เก๋เกิดอิหยังขึ้น มื้อวานนี้โอ๊ยแทบจะบ่น่าเชื่อเลยเนาะค่ะว่ามันจะเกิดอยู่คอกนี้ค่ะพี่น้อง เราก็ว่าเราดูแลงัวเราดีแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ทั่วถึงเนาะค่ะ เวลางัวมันแบบว่าหยอกกันหรือว่าโดดโคมกัน มื้อวานนี้เป็นหยังติ งัวค่ะพี่น้องคะปลายหางค่ะ ไปเกี่ยวกับไม้ค่ะ กระตุก ปลายหางขาดค่ะพี่น้อง เป็นงัวตัวผู้ โอ้บ่อยากสิเว้าเลยเนาะค่ะ ขี้ร้ายแล้วบ่พอเนาะค่ะ มาขี้ร้ายซ้ำเติมไปอีกงัวคอกแม่เก๋เป็นลำปีบ่พอมาปลายหางขาดไปอีกเมื่อวานนี้ก็เพิ่นสิแล่นไล่กันหรือว่าฮนเนาะค่ะ เมื่อวานมีนายฮ้อยเพิ่นมา เพิ่นมาหาซื้องัวนั่นล่ะ เพิ่นก็อยากได้งัวผู้ เพิ่นก็เห็นงัวคอกนี้งัวผู้หลายเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากมาแบ่ง แต่สำหรับราคาที่เพิ่นให้เราก็คิดว่าเลี้ยงไว้เอาขี้งัวดีกว่าค่ะพี่น้อง ให้คิดเอาเนาะค่ะว่ามันราคาสิส่ำใด เพิ่นก็เว้าได้แต่คำเดียวว่าราคามันตกต่ำ แต่เพิ่นก็หาอยู่บ่ขาดเนาะค่ะสำหรับงัวผู้ก็บ่ได้ว่าดอกค่ะ อาชีพไผอาชีพมันเนาะ แต่สำหรับแม่เก๋แล้วก็คันสิดูถูกคนเลี้ยงงัวขนาดนี้แล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ คนเลี้ยงงัวก็สิเลี้ยงงัวไว้ต่อไป อย่างน้อยน้อยก็ได้ขี้งัวไว้ท่าขายอยู่ดอก หน้าแล้งนี่ก็สิกอกขี้งัวขายเบิดค่ะ มันอยู่นำเรา อย่างน้อยน้อยก็ได้ขี้มันอยู่ คิดไปในทางที่บวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจเจ้าของในการเลี้ยงงัว เมื่อวานนี้คุยกันบักโดนเนาะค่ะ เพิ่นมาซื้อ แต่ก็ตกลงราคากันบ่ได้ แม่เก๋ก็บ่ยอมที่สิปล่อยออกไป มันก็ให้ราคาที่แบบว่าบ่ได้คิดถึงคนที่เพิ่นเลี้ยงมา ลำบากสั่วสิเลี้ยงได้ไว้แต่ละปีเนาะค่ะ เพิ่นมาปุ๊บเพิ่นก็สิมา กดลงไปโลดมันก็บ่ได้เนาะค่ะ เราก็บ่ปล่อย เราก็เลยได้เลี้ยงไว้นี่ล่ะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เลี้ยงไว้นี่ล่ะ งัวมันใหญ่ไปหน้า เราบ่ได้ซื้อหัวอาหารให้มันอย่างน้อยน้อยเราก็มีหญ้าให้มันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คิดไปในทางที่ดีเนาะค่ะ เบิ่งขี้งัวด้านหลังนี่ โอ๊ย ขี้งัวหลายแรง ส่วนนั่น เจ้าของสวนอินทผลัมเนาะค่ะ เพิ่นมาเห็น เพิ่นก็บอกว่าให้กอกขี้งัวให้เพิ่นเนาะค่ะ ช่วงหน้าแล้ง เพิ่นจะมาเอาเบิด เบิดคอกนี่ล่ะ พู้นล่ะค่ะ มันเอาออกได้ยามหน้าแล้ง มันพุยพุยเนาะค่ะ ให้มันแบบว่า กอกง่ายง่ายแห้งแห้งจั่งสิกอกให้เพิ่น แต่ตอนนี้ก็คือเลี้ยงงัวเอาขี้ไปซะก่อน ขายมันบ่ได้ราคาเราก็ขายขี้มันล่ะค่ะ พ่อบ้านก็เอาหญ้าแบกหญ้าให้งัว สู้กันต่อไป คนเลี้ยงงัวค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นพยากรณ์เนาะค่ะว่าพายุสิเข้า จักว่าพายุหยังดอกบ่ฮอดพี้จักเที่ย บ่ฮอดทางบ้านแม่เก๋จักเทื่อเนาะค่ะ ตกมาพอขี้ดินลายก็หายไปอีก ราคางัวหูงัวโครงสร้างเนาะค่ะ มาฮอดคอกนี่เพิ่นสิติอย่างเดียวเลยค่ะว่า งัวหูยาวขายบ่ได้ แต่ก็มาฮนห้าเทื่อแล้วค่ะ มาฮนอยู่ห้ารอบแล้ว คนคนเก่านี่ล่ะมาเนาะค่ะ แต่ก็บ่ปล่อยค่ะบ่ปล่อยบอกเลย เข้าใจอยู่ค่ะ เพราะว่าก่อนน่ะ ตั้งแต่ก่อนที่แม่เก๋เลี้ยงงัวแม่เก๋ก็อยากได้งัวโครงเนาะ งัวโครงมันก็จะเป็นงัวลูกกระทบ งัวหูยาว มันก็จะเก็บหูบ่ค่อยได้ เราก็เข้าใจอยู่ว่าเอองัวเรามันเป็นงัวหูยาว แต่บางเทื่อราคาที่เพิ่นให้มา มันก็ บ่สอดคล้องกับ ตัวงัวเราเนาะค่ะ ถ้ามันพอให้ได้หรือว่ามันพอไปได้ ปล่อยออกอยู่ค่ะ แต่ก็ เพิ่นมาปุ๊บเพิ่นก็สิมาเอาแต่ราคาเพิ่นอย่างเดียว บ่กดลงมาใส่กันเลยมันก็ไปต่อบ่ได้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ อันนั้นมันก็ถือว่าเป็นวิชาอาชีพของเพิ่น ส่วนเราอาชีพเราก็คือเลี้ยงงัว ก็เราก็ต้องเลี้ยงไว้ต่อไป หญ้าเราก็มีหลายอยู่เนาะค่ะ งัวแม่ลูกอ่อน ยิ่งเป็นงัวไทยนี่เนาะค่ะนี่งัวตัวนี้ ยิ่งเป็นงัวไทยของแบบของพ่อสาลีนี่แฮ่งกดคัก เมื่อวานเพิ่นก็มาวนว่าเพิ่นอยากได้งัวแม่นำเนาะค่ะ แม่สาวน้อยนี้ นี่ล่ะ แต่เพิ่นก็สิบ่ให้ฮอดราคาฮอดหมื่น กดต่ำกว่าหมื่นค่ะ แม่สาวน้อย งัวน้อยตัวนี้ พ่อสาลีเพิ่นก็เลยแบบบ่ขายคือกัน ปล่อยงัวออกไปเลี้ยงล่ะค่ะ งัวส่วนหนึ่งของพ่อสาลีก็ได้ออกไปเลี้ยงเนาะค่ะ เอาออกไปเลี้ยงไว้อยู่ในสวนเกษตร เพราะว่ามันก็ยังมีพื้นที่ให้งัวได้ย่างได้เล็มอยู่ค่ะ ด้านหลังงัวหลายตัว ขี้เหี่ยวไปทั่ว บ่ได้เป็นระเบียบ มีปีนี้ล่ะค่ะ เลอะเทอะแรงงัว ด้านหลังเหี่ยวสะเหี่ยวทราย กินมาพี้ เหี่ยวก็อยู่พี้ เหี่ยวขี้มารวมกันอยู่ด้านหลัง มันก็เลยบ่มีพื้นที่แห้งไว้ให้งัวได้นอนเนาะค่ะ ทุกปีนี้ ด้านหลังนี่ก็จะแห้ง อันนี้ก็คือสภาพเปียกอยู่ตลอดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือกองไฟไว้ก่อให้เพิ่นยามมื้อแลง ไล่ยุงไล่แมง แต่ก็บ่แล้ว ฉีดยาคือเก่านั่นล่ะค่ะ ยามมื้อแลงก็จะฉีดยาให้ ฉีดยาพ่นคอกเนาะค่ะ ให้งัวเพิ่นได้นอน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสระเนาะค่ะ พอดีได้ปล่อยปลาลงไป ปล่อยปลาตะเพียน กะว่าจะเลี้ยงปลาตะเพียนค่ะ สระนี้มันมี มีน้ำแล้ว ก็เลยจะปล่อยปลา ปล่อยปลาไปแล้ว เอาห้ำให้เนาะค่ะ เพิ่นก็พากันกิน อันนี้ค่ะ เป็นสระสปก สระแบบว่าเขาเพิ่มเงินให้เพิ่น สองพันห้าเนาะค่ะ สระเขาเอิ้นสระสองพันห้าค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใหญ่ดีอยู่ค่ะ ใหญ่กว้างดีเนาะค่ะ ความลึกกะ ว่าแม่น ว่าแม่นสองเมตร สองเมตรกว่า หรือว่าสามเมตรประมาณนั้นล่ะค่ะ สระฟรีมันก็สิมีปลาที่เราปล่อยลงไปเนาะค่ะ กำลังนี่อยู่ ปลูกผักบุ้งไว้ด้านข้างเพื่อที่ว่าให้ปลาหมู่นี้มันกินผักบุ้งเนาะค่ะ พวกปลานิล ปลาตะเพียน นี่คอกไก่ ตอนนี้เนาะค่ะวางแผนกันว่าจะย้ายคอกไก่ค่ะพี่น้องว่าจะเฮ็ดคอกไก่ใหม่ ว่าจะเอาไปไว้พู้นหม้องพู้นคูกลางนั่นเลย กำลังคิดกันอยู่ว่า จะเฮ็ดเป็นคอกยาวๆเนาะค่ะ ก็ ยังบ่ทันได้ลงมือเนาะค่ะแต่ก็วางแผนกันไว้แล้วว่าจะย้ายคอกไก่ออกจากหม้องนี้เนาะค่ะตอนนี้ก็จะเริ่มก็ขยับขยายเนาะค่ะจะเฮ็ดคอกเฟียงค่ะ จะเฮ็ดคอกเฟียงใหม่โกดังเฟียงใหม่เนาะค่ะเพื่อรองรับเฟียงของปีนี้ปีนี้ก็กะว่าจะอัดเฟียงไว้แล้วก็จะเฮ็ดหม้องเก็บไว้ดีๆเนาะค่ะ เพื่อที่ รองรับงัวของเราที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นเนาะค่ะ มันราคามันบ่ได้มันขายบ่ได้เราก็ต้องเก็บไว้เราก็ต้องหาแหล่งอาหารไว้ให้งัวเราค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งไก่อยู่ข้างในไก่ไข่ ของพอสลีตอนนี้ก็เหลือบ่หลายตัวแล้วดอกค่ะก็ คิดว่า จะ จะให้มันเบิดรุ่นนี้แล้วก็จะโละเนาะค่ะโละออกจะเอามาใหม่ก็จะเฮ็ดคอกให้เพิ่นใหม่ดีๆเลี้ยงไก่ไข่ นอกจากเลี้ยงงัวเลี้ยงเนาะค่ะก็นี่ล่ะค่ะเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงปลา เลี้ยงคือเว้าง่ายๆว่าเราเฮ็ดแหล่งอาหารไว้เพื่อบริโภคเองนี่ล่ะค่ะ นอกเหนือจากการที่เรากินแล้วเราก็จะเอาไปขายในหมู่บ้าน เบิ่งปลาบ่อนจับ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 อยู่ค่ะปลาน้อยมันบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะ หัวตั้งแต่ปล่อยไป มันก็สิมีปลาแม่มันอยู่ในนี้ปลาตะเพียนเอามาปล่อย อันมันก็มีท้องไข่มีไข่เต็มท้องเอามาปล่อยไว้ มันก็คงจะออกลูกแล้วค่ะเพราะว่ามันยิบจับยิบจับอยู่ในนั้น ส่วนด้านข้างเนาะค่ะปีนี้แม่เก๋ก็ได้ฝังหลักแดนแล้วเรียบร้อยจ้านี่ค่ะก็ขึงลวดแล้วเนาะค่ะเพื่อที่ว่าบ่ให้งัวลงป่าเขาเพิ่นค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยป้องกันงัวเฮาเลยปีนี้ก็คือบ่ให้เล็ดลอดลงไปหาเขาเพิ่นเนาะค่ะด้านข้างนี้ก็ จังเห็นแล้วค่ะ หญ้า เพิ่นเฮ็ดข้าวแต่มันอยู่เขินเนาะค่ะมันก็เลยกลายเป็นหญ้าเบิดเลย เฮาก็เลยอ้อม พุ่นนะคะสุดแดนคอกงัวเฮาปัดเลยหลักแดน ฝังเสาแล้วใส่ลวดหนามแล้วสามเส้น แล้วก็จะได้เอาถุงยางเนาะค่ะมาพิวเพื่อที่ว่าให้งัวเพิ่นเห็น บ่ให้งัวมันกระโดดข้ามไปมันก็คงจะบ่กระโดดข้ามไปดอกค่ะเบิ่งแล้วมันแหลมเนาะค่ะ แต่มันก็มีงัวบางตัวเด้อค่ะที่มันดื้อ มันก็อาจจะกระโดดข้ามไปได้เนาะค่ะ ด้านข้างก็เป็นป่าอ้อย เราอยู่ ด้านในฝั่งทางนี้เราก็ต้องระวังงัวเนาะค่ะเวลานั้น แม่เก๋ก็จะปล่อยงัวให้ย่างเลาะบริเวณแถวนี้เลยเนาะค่ะให้เพิ่นย่างกินย่างเล็มไปย่างออกกำลังกาย ก็จะบ่ได้ขังคอกแบบตายตัวขนาดนั้นเนาะค่ะก็มีเวลาไอ้อากาศแบบแดดร้อนแหน่จักหน่อยก็ปล่อยงัวค่ะ มื้อนี้ก็ อากาศก็ แดดแน่ บดแน่เนาะค่ะ นี่เฟียงเนาะค่ะเฟียงก็ ยังถือว่าเหลือหลายอยู่ แต่บางคอกเพิ่นก็มาถามว่าขายเฟียงบ่เนาะค่ะโอ้ยขายให้บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะก็ลิโตนกันอยู่แต่งัวคอกของแม่เก๋งัวมันหลายจำนวนมันหลายเราก็ต้องกักตุนไว้ให้งัวเจ้าของซะก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็พากันหาเฟียง เพราะว่าหาหญ้าช่วงนี้มันก็ตามสภาพอากาศมันก็ หญ้าก็เริ่มเบิดไปเรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับคนใดที่เพิ่นบ่ได้ปลูกหญ้า สำหรับงัวคอกแม่เก๋ก็ไปตัดหญ้าเจ้าของปลูกนี่ล่ะค่ะมาเรื่อยๆแต่ก็ใกล้ใกล้จะเบิดอยู่คือกันเนาะค่ะถ้าฝนบ่มาง่ายนี่ก็ ยังคิดอยู่คือกันว่าจะต้องอัดเฟียงนี่ล่ะค่ะสำรองไว้ซะก่อนซ้ำฝนมา นี่ก็เป็นขี้งัวเนาะค่ะที่เอาออกจากคอกงัวมื้อนั้นลองเบิ่งเนาะค่ะลองพากันนั่น เอาขี้งัวออกจากคอกงัวเบิ่งค่ะพี่น้อง มีแต่ขี้งัวอ้อยต้อยบ่ได้ผสมเกล็ดเด้นี่แต่เพิ่นก็จะ เป็นก้อนคูรูทีเลเนาะค่ะเพราะว่า มันก็ แข็งมันเหนียวเนาะค่ะ ก็เอามาไว้นี่ซะก่อนเดี๋ยวจั่งสิเอาไปลงไร่ลงนาอีกเทื่อหนึ่ง เป็นครึมๆมาคือจั่งสิเป็นฝนอยู่เดะค่ะแต่ก็ มาลุ้นกันอีกเนาะค่ะสองสามมื้อนี้ล่ะเห็นเพิ่นว่า จักสิตกให้บ่ นี่ ตัวปัญหาค่ะพี่น้อง งัวผู้ตัวนี้ ปลายหางขาดเลยนั่น ปลายหางเพิ่นขาดเลยค่ะ แต่ตอนนี้เลือดก็เซาไหลแล้วเนาะค่ะเมื่อวานนี้มันขาดใหม่ๆเลือดก็สิย้อยปกๆพู้นน่ะโอ้เห็นงัวก็ลิโตนซาด ขี้ร้ายซ้ำเติมตดเหม็นอีหลีค่ะพี่น้องงัวตัวนี้เป็นลำปีเซาแล้ว ยังมาหางขาดอีก แต่เพิ่นก็ กินหญ้าดีอยู่ดอก เมื่อวาน หยอกกันในคอกขาเอหางก็ไปพันกับ อั่น กับไม้ไม้ตัวนี้เนาะค่ะ เป็นง่ามบัดนี้มันกระโดด ดีตัวมันบ่ขาดฮอดทางเทิงกกเหง้า อืม เอา อืม เปิด งัวน้อย แม่แพรวากินหญ้า เบิ่งงัวกลมคูหลูอยู่ค่ะพี่น้อง งัวท้อง มันก็เบิ่งงามงามเนาะ งัวท้องนี่ มันก็เบิ่งเป็นตาเบิ่งตาแยงเนาะ งัวท้อง คันบ่ท้องนี่โอ้ย มีตั้งแต่โครงงัว โครงสร้างอีหลีค่ะ งัวหมู่นี้ หูยาวยาว นี่ล่ะค่ะ วิถีคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ ในแบบฉบับที่แบบว่า วิกฤตเศรษฐกิจราคางัวตกต่ำแบบนี้ เลี้ยงงัวขายขี้ค่ะพี่น้อง สู้กันเนาะค่ะ สู้กันต่อไปกับราคางัว ขายบ่ได้เราเลี้ยงไว้เต็มคอกเลยค่ะ สำหรับ เอ่อ คนเลี้ยงงัวเราก็ต้องคิดบวกไว้เนาะค่ะ มันจั่งจะบ่เมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ พอแล้วก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันในการเลี้ยงงัว สู้กันต่อไป มันต้องมีสักมื้อล่ะค่ะที่เป็นของเรา คนเลี้ยงงัวนำกันเนาะค่ะ ให้กำลังใจกันไป สำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ขอพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า